ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ดาวรุ่งน่าจับตาพาดูฟอร์มในยูโร สองพันสิบหก อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับคนแรกอันเต้โคริชจากโครเอเชียอายุ สิบเก้า ปีเจ้าของฉายานิวเมสซี่แห่งประเทศโครเอเชีย ซึ่งทุกวันนี้นับเป็นของพรีเมียมที่อยู่ในทีมไม่ใหญ่อย่างดินาโมซาเกร็บแต่นับว่าไอ้หนูคนนี้เป็นตัวหลักของสโมสรที่มีสถิติเก๋ๆของตัวเองนั่นคือเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ในศึกยูโรปาลีกและในนามทีมชาติเจ้าหนูดาวรุ่งยอดเยี่ยมของชาติตัวเองก็สามารถผนึกกำลังกับราคิติชและโมดริชสองรุ่นพี่ได้อย่างเนียนตาซึ่งหากยูโรหนนี้กุนซือหมากรุกคิดให้โอกาสเจ้าหนูโคริชไม่แน่ว่าเราอาจจะเห็นปรากฏการณ์อะไรจากเจ้าหนูคนนี้ก็เป็นไปได้อยู่ครับ คนที่สองเอ็มเรมอร์จากตุรกีอายุ สิบแปด ปีดาวรุ่งผู้สร้างความเซอร์ไพรส์ที่โผล่หน้ามานาทีสุดท้ายของการส่งชื่อขุนพลแน่นอนชื่อเขาอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตากันแน่แหละครับสโมสรต้นสังกัดชื่อเรียกออกยากแถมไม่รู้อยู่หลืบดากไหนของโลกอย่างน็อตเยนลันแต่ในระยะเวลาแค่สี่เดือนชื่อหนูมอก็ดังจนสโมสรอย่างยูเวนตุสลิเวอร์พูลบาเยิร์นอยากได้จนตัวสั่นพับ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 แต่ท้ายที่สุดเจ้าหนูมอจิ้มเลือกไปที่ดอร์ทมุนด์ทีมแห่งการผลิตนักฟุตบอลเพื่อการค้าด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ถูกสนใจให้จับตาดูว่าตลอดหนึ่งเดือนต่อจากนี้เอ็มเรมอจะสร้างอะไรให้ยูโรได้บ้างต้องตามดู คนที่สามคิงส์ลีย์โกมองจากฝรั่งเศสอายุ สิบเก้า ปีนักเตะอายุน้อยแต่มากประสบการณ์ซึ่งกับอายุแค่ สิบเก้า ปีแต่ดีกรีคว้ามาแล้ว สาม แชมป์ สาม ประเทศได้แก่ลีกเอิงฝรั่งเศสซิลิอาอิตาลีและบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งแต่ละแชมป์ที่ได้มาโกมองมีส่วนร่วมสำคัญกับทุกทีมซึ่งซีซั่นที่ผ่านมานั้นหนูน้อยจอมโหดลงเล่นให้เสือใต้ไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดซัดสี่เม็ดหกแอสซิสต์สกิดให้โค้ชต้องหนีบเขามาด้วยถึงแม้ว่าชาติเจ้าภาพจะมีวัตถุดิบให้เลือกเยอะมากมายจนโกมองยังไม่ได้รับโอกาสในทีมชาติมากเท่าที่ควรแต่ก็ไม่แน่ว่ายูโรหนนี้หากได้รับโอกาสแล้วไม่พลาดก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเขาอีกครั้งก็ไม่น่ายาก คนที่สี่บริลเอมโบโลจากสวิตเซอร์แลนด์อายุ สิบเก้า ปีหนุ่มน้อยจากดินแดนนาฬิกาที่โชว์ฟอร์มฮอตกด สามสิบ เม็ดจาก แปดสิบหก นัดในสโมสรบาเซิลที่บ้านเกิดและเจิดจรัสแสงใส่เวทีใหญ่ของโลกอย่าง ยู ซี แอล จนทีมยักษ์ใหญ่เตรียมทุบกระปุกเอาเงินคว้าเขาไปร่วมทีมซึ่งประสบการณ์ทีมชาตินับเป็นโนวิดยังไม่เปลี่ยนจ็อบลงไปช่วยชาติแค่ เก้า นัดซัดเพียงเม็ดเดียวยิ่งด้วยถ้าสวิตสามารถผ่านฝรั่งเศสโรมาเนียอัลเบเนียเข้าสู่รอบต่อไปได้โดยมีเอมโบโลเป็นตัวหลักแล้วก็เราคงต้องจับตาดูว่าเขาจะทำได้ดีมากแค่ไหน คนที่ห้ายูเลียนไวเกิลจากเยอรมันอายุ ยี่ ยี่สิบ ปีหนึ่งในคลื่นลูกใหม่ของทีมเมืองเบียร์แห่งเยอรมันเพราะซีซั่นที่เพิ่งปิดประตูลงไปนั้นเจ้าหนูไวเกิลนับเป็นกำลังหลักของดอร์ทมุนด์ที่ไม่อยากขาดหายไปไหนแม้แต่วินาทีเดียวซึ่งความเด่นในเรื่องของการจ่ายบอลที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่สามารถจ่ายบอลได้ฉลาดและประคองเกมรุกของฝ่ายตนเองดีเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ด้วยฟอร์มของไวเกิลทำให้ดอร์ทมุนด์พังงาดจบได้ถึงอันดับสองของลีกซึ่งเป็นตำแหน่งประจำของทีมได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นโดยในนามทีมชาติไวเกิลก็ถือว่าพร้อมจะมาทดแทนรุ่นพี่หลายๆคนที่อายุเยอะและไฟเริ่มจะดับลงและในยูโร สองพันสิบหก ไวเกิลคงจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีสิทธิ์แจ้งเกิดเจิดจรัสสูงมาก คนที่ หก ดิวอกโอริกี้จากเบลเยียมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกองหน้าอายุน้อยที่ชาวหงแดงเริ่มรับเขาเข้าไปอยู่ในหัวใจแล้วด้วย skill การจบสกอร์ที่คมเหมือนมีดและชอบจะบันดาลประตูมหัศจรรย์ได้อยู่บ่อยๆถึงแม้ก่อนยูโรจะเปิดฉากเจ้าหนูคนนี้มีอาการบาดเจ็บมารบกวนหัวใจแต่ด้วยความไว้ใจของกุนซือก็ยังหนีบมาโดยหวังว่าฝีเท้าของโอริกี้จะช่วยให้เบลเยียมมีผลงานที่ตระการตาซึ่งต้องดูกันว่า ห้า เม็ดจาก สิบหก นัดจะช่วยอะไรให้ทีมชาติได้บ้างก็ต้องดูกันไปละครับ คนที่ เจ็ด เรนาโต ซานเชสจากโปรตุเกสอายุ สิบแปด ปีกองกลางดาวรุ่งผู้สามารถเจิดจรัสแสงได้มากที่สุดของวงการดาวรุ่งด้วยกันเองซึ่งเขาเป็นตัวหลักของเบนฟิก้าพาคว้าแชมป์ประดับบารมีตัวเองได้ตั้งแต่วัยเยาว์และด้วยความเทพในอายุที่โคตรน้อยทำให้ชื่อของซานเชสหอมไปเตะจมูกทีมใหญ่ในยุโรปจนเขาล่าตัวกันให้ควักซึ่งสุดท้ายก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่คาบไปแดกและต้องจ่ายค่าเสียหายราวเป็นเงินกว่า สามสิบห้า ล้านยูโรด้วยค่าตัวที่แพงระยับบวกกับสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ติดทีมชาติได้แก่ สิบแปด ปี สิบ เดือน ซึ่งทำลายสถิติของพี่โดดลงไปได้ซ้ำและฝอยทองโปรตุเกสก็คงได้แต่หวังว่าซานเชสจะองลงและโชว์ของได้สำเร็จในยูโรครั้งนี้พระเจ้าซานเชสแม่ สิบแปด ปีติดทีมชาติผมนี่อายุ สิบแปด ปีก็ติดเหมือนกันครับติดตังโต๊ะบอลของเฮลาวอ่ะทุยคนที่ แปด มาคัส แรดฟอร์ดจากอังกฤษอายุ สิบแปด ปีในวันที่แมนยูขาดนักเตะศูนย์หน้าอาชีพสถานการณ์จึงได้สร้างวีรบุรุษดาวรุ่งมาหนึ่งคนในต้นปี สองพันสิบหก เขาได้สร้างชื่อให้ตัวเองได้อย่างโคตรไวด้วยการทำประตูให้แมนยูตั้งแต่นัดแรกที่ลงอีกทั้งยังยิงประตูสำคัญในซีซั่นนี้อยู่หลายเม็ดซึ่งความร้อนแรงในระยะเวลาอันสั้นทำให้ปู่รอยไม่สามารถอดใจที่จะใส่ชื่อเจ้าแรดฟอร์ดได้นั่งเครื่องบินตามมาฝรั่งเศสด้วยแถมด้วยลงให้ทีมชาตินัดแรกแม่งกระซัดประตูเลยไม่แน่ว่ายูโร สองพันสิบหก ในครั้งนี้เขาอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของทีมชาติแต่ก็อาจเป็นสุดยอดตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกมหรือสร้างปรากฏการณ์อะไรให้ชาวโลกก็เป็นได้ คนที่ เก้า เดเล่อาลีจากอังกฤษอายุ ยี่สิบ ปี ผลผลิตที่งดงามเปรียบดังแอปเปิลที่สีแดงสดพร้อมมอบรสชาติดีๆสู่ลิ้น ซึ่งเจ้าหนูอาลีก็มีหน้าที่นั้นเช่นเดียวกัน โดยซีซั่นที่ผ่านมานับว่าเป็นปีทองก็คงไม่เกินไปนักหลังพาไก่จอดอันดับที่ สาม จนเข้ารับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ จากการที่ยิงไป สิบ จ่ายอีก เก้า จนว่ากันว่าการมาของอังกฤษครั้งนี้มีลุ้นกว่าทุกครั้งเพราะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีกองกลางทีมชาติคนไหนผลงานไฉไลไปกว่าเขาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำเกมทำประตูตัดบอลอาลีนับว่าเป็นตัวท็อปของดาวรุ่งอังกฤษในทุ ทุกๆด้าน หากว่าอังกฤษพิชิตรอบแรกไปได้ เราคงเห็นชื่อเจ้าหนูคนนี้มีส่วนร่วมและเป็นส่วนสำคัญอย่างมากเป็นแน่ คนที่ สิบ อองโตนี่ มาซิยาวจากฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบ ปี ดาวรุ่งผู้ถีบปากนักวิจารณ์คีย์บอร์ดและปากกาได้อย่างอยู่มือ เพราะในวันที่เจ้าหนูคนนี้โผล่มาแล้วบอกว่าตัวเองนั้นราคา สามสิบ ล้าน ชาวบ้านชาวช่องก็ต่างป้องปากด่านักกันว่ามึงกินหญ้าหรือกินข้าวกันวะ แต่หลังจากเปิดตัวจนคนต่างยกให้เป็นนิวอองรีกันทั้งบ้านทั้งเมือง และหลังจากที่เขาแจ้งเกิดมาได้แล้ว ผลงานก็คงที่จนเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมการเข้าทำมากที่สุดของแมนยูและยิ่งด้วยตั้งแต่ติดทีมชาติแล้วมาซิยาวก็แทบจะเป็นขาประจำสำหรับทีมชาติ ไม่แน่ว่ายูโรหนนี้เขาอาจจะสร้างปรากฏการณ์ให้โลกฟุตบอลสะเทือนในถิ่นตัวเอง ก็มีความเป็นไปได้ แล้วคุณล่ะครับ ชอบดาวรุ่งคนไหน และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูและชอบใจ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ
The kisses of the sun were sweet. I didn't blink. I let it in my eyes. Like an exotic drink, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another word, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. And every